สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดกันเรื่องสารแปลกปลอมในทางเดินปัสสาวะของเรานะครับ ก็มีตั้งแต่สารแปลกปลอมภายนอก ตั้งแต่การฉีดสารนะครับรวมถึงสารแปลกปลอมภายในไม่ว่าจะเป็นการใส่สิ่งแปลกปลอมต่างๆ เข้าไปทางท่อปัสสาวะ หรือเข้าไปในกระเพาะปัสสาวะของเรานะครับซึ่งการวินิจฉัยเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ตรวจร่างกายดูจนถึงเอ็กซเรย์หรืออัลตราซาวด์ซึ่งการวินิจฉัยอีกทางหนึ่งก็คือการส่องกล้องกระเพาะปัสสาวะ สามารถเข้าไปดูในกระเพาะปัสสาวะ ท่อปัสสาวะ รวมถึงต่อมลูกหมากในผู้ชาย รวมถึงเป็นการรักษาด้วยก็คือสามารถคีบออกมาได้จะเป็นเรื่องของสารแปลกปลอมภายนอก ในระบบทางเดินปัสสาวะเนี่ยส่วนมากที่พบบ่อยเลยก็คือการฉีด หรือแต่งเติมสารแปลกปลอมบริเวณอวัยวะเพศของเรา ซึ่งหลายๆคนเนี่ยมักจะมองว่ามันไม่ใช่ปัญหา ตอนนี้เราอาจจะยังดูว่ามันใหญ่อยู่นะครับหรือไม่มีภาวะแทรกซ้อนไม่เจ็บปวดใดๆ แต่เชื่อนะครับร้อยละร้อยอีกไม่เกิน 10 ปี 20 ปี มีปัญหากับโรคนี้แน่นอน แนะนำว่าควรจะทำการรักษาหรือผ่าตัดแก้ไขเอาสารแปลกปลอมออก การผ่าตัดรักษาเรื่องสารแปลกปลอมภายนอกนะครับก็จะเป็นตั้งแต่มีการขลิบนะครับหรือการผ่าตัดซึ่งการรักษาหรือการผ่าตัดเนี่ยก็จะต่างกัน แนะนำว่าควรมาประเมินและรักษาเพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนในระยะยาวครับ